สวัสดีครับ เกษตรต้อมอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นทริคที่ผมรู้มานานแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้บอกใครไว้ก็ เป็นวิธีทำให้เวลาต้มไข่ ผมจะต้มไข่แบบนี้เลยนะ ผมจะใช้วันละประมาณ 20 ฟอง 20-22 ฟองนะครับ เพราะว่าผมจะเอาไข่ขาวกินด้วย แล้วไข่แดงเนี่ยผมให้หมาที่บ้านกินนะ แล้วก็ส่วนอื่นก็เอาไปให้หมาที่ฟาร์มครับ ก็ เวลาได้ไข่ออกมาเนี่ยครับ บางทีเราเจอไข่สดแล้วมันจะติดเงี้ย เปลือกเงี้ยติด ส่วนที่ไม่ติดเนี่ย เพราะว่า มีคนบอกผมว่าลองเอาให้มันตอนที่มันร้อนๆอ่ะเทน้ำทิ้งแล้วก็ใส่น้ำเย็น แล้วจะแกะง่าย มันก็ไม่เป็นนะ เอาใส่เกลือมันก็ไม่ได้อยู่ดี สรุปแล้วต้องผมไปได้ยิน คำแนะนำจากคนขายไข่ เขาบอกว่าให้เอาไข่เนี่ย ไปตากแดดไว้ครึ่งวันครับ ซึ่งผมก็ลองเรียบร้อยแล้ว คือได้มา3แผงผมก็ตาก3แผงเลย หลังจากนั้นเอามาใช้มันก็ใช้ได้จริงครับ ก็แกะไข่ได้สวยๆแบบนี้เลย นี่ลูกที่ไม่สวยนี่คือเป็นไข่ที่ผมไม่ได้ตากแดด ตัวนี้นะครับเนี่ยไม่สวย ไม่ได้ตากแดด อันอื่นสวยๆนี่คือตากแดด ก็ลองเอาไปใช้ดูครับ work นะครับ อันนี้ง่ายด้วย